เตรียมใจให้พร้อมเถอะแฟนตบลูกขนไก่ชาวไทยทุกคน ศึก Denmark Open 2025 กำลังเข้มข้นและตื่นเต้นสุดๆยิ่งกว่าที่ใครๆคิด และวันนี้เองที่คู่ผสมทีมชาติไทยบาส-เฟมจะต้องต่อสู้กับคู่แข่งชั้นยอดจากญี่ปุ่น นี่คือช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเราในสนามแบดมินตันระดับโลกแต่ที่น่าสนใจคือ การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกมธรรมดามันอาจจะนำมา ซึ่งคำถามใหญ่เกี่ยวกับอนาคตของแบดมินตันไทยในเวทีนานาชาติเลยทีเดียว มาดูข่าวล่าสุดกันเถอะในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 13:19 น.เรากำลังถ่ายทอดสดการแข่งขันแบดมินตันทีมชาติไทยอย่างคู่ผสมบาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์คู่กับเฟม ศุภิสราเพียวสามพรานที่จะพบกับคู่แข่งจากญี่ปุ่น คือฮิโรกิ มิโดริกาวะและนัตซึ ไซโตะในรายการ Denmark Open 2025 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศึกใหญ่ระดับซูเปอร์ 750 ของ BWF World Tour หรือที่เรียกสั้นๆว่า Denmark Open นี่คือโอกาสทองสำหรับนักกีฬาไทย ในการแสดงฝีมือ และสำหรับแฟนๆ อย่างเราแล้ว ห้ามพลาดการเชียร์เพื่อให้กำลังใจทีมชาติไทยณรอบ 16 คนสุดน่าสนใจนี้เลย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจแบดมินตัน Denmark Open คือการแข่งขันแบดมินตันระดับโลกที่จัดขึ้นทุกปีในประเทศเดนมาร์ก และปีนี้เป็นปี 2025 ที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ โปรดทราบว่าในความเป็นจริงอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามปฏิทิน แต่เรากำลังพูดถึงตารางในอนาคต รายการนี้จัดที่สนาม Jyske Bank Arena ในเมืองโอเดนเซ่ประเทศเดนมาร์ก ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 19 ตุลาคม 2568 เป็นช่วงเวลาที่นักกีฬาชั้นนำทั่วโลกมารวมตัวเพื่อชิงชัย ในประเภทต่างๆ เช่น ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยว ชายคู่หญิงคู่และคู่ผสมและนี่คือโอกาสที่ดีเยี่ยมสำหรับทีมไทยในการสร้างชื่อเสียงในวงการแบดมินตันนานาชาติ สำหรับทีมชาติไทยที่เข้าร่วมในครั้งนี้มีนักกีฬาคนสำคัญหลายคนที่พร้อมลุยศึก และนี่คือรายชื่อที่คุณควรรู้จักเพื่อเชียร์ให้ถูกคู่โดยเฉพาะ นักแบดมินตันประเภทชายเดี่ยว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ หรือที่เรียกกันว่าวีวีวัฒน์ซึ่งเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่กำลังขึ้นมาในโลกแบดมินตันไทย นักแบดมินตันประเภทหญิงเดี่ยว รัชนกอินทนนท์ บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ หรือครีม พรปวีช่อชูวงศ์ และสุพนิดาเกตุทอง พวกเธอเป็นตัวแทนความแข็งแกร่งของทีมหญิงไทย นักแบดมินตันประเภทชายคู่ เดชาพล ภูวรานุเคราะห์คู่กับกิตินุพงษ์เกตเรน นักแบดมินตันประเภทหญิงคู่ เบญญาภาเอี่ยมสะอาดคู่กับสาบรินาโสพิตาเวทเลอร์ คู่นี้มักจะสร้างความประทับใจด้วยการเล่นที่สอดคล้องกัน นักแบดมินตันประเภทคู่ผสม นอกจากบาส เฟมแล้ว ยังมีภัคพลธีรรัศกุลคู่กับทรัพย์สิริแต้รัตนาชัย รุธนภักดิ์อุบทองคู่กับชนิชาสุดใจประภารัตน์และภูวนัทหอบปลือกิจคู่กับเบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่ผสมนี้เป็นประเภทที่ผสมผสานความชำนาญจากทั้งสองเพศทำให้การแข่งขันยิ่งตื่นเต้น และนี่คือโปรแกรมการแข่งขันที่คุณควรจดจำเพื่อไม่พลาดการเชียร์ทีมไทย วันที่ 14 ตุลาคม 2568 รอบ 32 คน วันที่ 15 ตุลาคม 2568 รอบ 32 คน เรียกได้ว่าวันที่ 2 ของการคัดเลือก วันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบ 16 คน นี่คือวันที่ทีมไทยกำลังจะเล่นสดเลย วันที่ 17 ตุลาคม 2568 รอบก่อนรองชนะเลิศ วันที่ 18 ตุลาคม 2568 รอบรองชนะเลิศ วันที่ 19 ตุลาคม 2568 รอบชิงชนะเลิศ วันที่ทุกคนรอคอย สำหรับตารางการแข่งขันในวันนี้ 16 ตุลาคม 2568 ให้เราดูรายละเอียดกันอย่างละเอียด ในคอร์ตที่ 1 เริ่มแข่งขันเวลา 14 นาฬิกาเช้า เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 5 ชายเดี่ยว วีวิวัฒน์กุลวุฒิวิทิตสาร ไทย พบกับโทมาจูเนียร์โปปอฟ ฝรั่งเศส นี่เป็นโอกาสสำหรับนักกีฬาชายไทยในการสร้างความปลื้มปิติให้แฟนๆ ในคอร์ตที่ 2 เริ่มแข่งขันเวลา 14 นาฬิกาเช้า เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 4 คู่ผสม ฮิโรกิ มิโดริกาวะ นัตซึ ไซโตะ ญี่ปุ่น พบกับบาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ เฟม ศุภิสราเพียวสามพราน ไทย และนี่คือแมตช์หลักที่เราเฝ้าดูกันอยู่ เวลา 21 นาฬิกาคู่ที่ 9 หญิงเดี่ยว ครีมบุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ ไทย พบกับฮานอยู่ จีน การแข่งขันช่วงค่ำที่ต้องรอชมกัน ในคอร์ตที่ 3 เริ่มแข่งขันเวลา 14 นาฬิกาเช้า เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 7 คู่ผสม รุธนภักดิ์ อุบทอง เชิญนิชาสุดใจประภารัตน์ ไทย พบกับกัวซินหวา เฉินฟางหุย จีน อีกคู่หนึ่งที่แสดงถึงความหลากหลายของทีมไทย เพื่อให้คุณสามารถติดตามการแข่งขันได้แบบสดๆ เราแนะนำช่องทางดังนี้ ถ่ายทอดสดทาง True Sport 7 ช่อง 686 คลิกที่นี่ https tv true net thth live True Sport 7 ตาม source ไทยดูตาม media วันอีคอมเว็บตามเทอมคลิกลิงก์ตามแคมเปญ content articles for reviews 7 Direct targeting True Source Color UA Charlie Kenny CC 091 C Content Articles for Reviews 7 PD Content 20 Articles Deep Link YU https 3A 2F 2 FTV True Net 2 Fly 2 True Sport 7 Self Social Can Sport สะดวกและง่ายดายสำหรับผู้ที่อยู่ไทย ดูสกอร์สดและรายละเอียดเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ของ BWF คลิกที่นี่ https://match-center.bookbadminton.com/5207? คลิกเท่ากับ IWY 2 STONA 1 w 2 FBQ N M B K E F Q Q M J V O T J H M N U S W A R 7 5 1 N Y M P D Q Q 3 D X O B 7 H 0 X C 0 N S 9 B C F 9 Y W S 8 GSCFCXK 20 E B 2 M _5 KUFQW S H J A 2 H 9 B 0 QDI เหมาะสำหรับการอัปเดตสกอร์แบบเรียลไทม์ ตารางการแข่งขันเต็มรูปแบบของ Denmark Open 2025 คลิกที่นี่ https://bw2.badminton.com/tournament/5207/winter-denmark-open-2025/results/2025-10-14? คลิกเท่ากับ IWY 2 NA 1 X U 2 FABQ N M B K T F Y Q Y Q M J V O T J H M E N N U S W A R C W A Q W M S K H S A C R 0 O 7 V S P 4 C T X D 4 T N 4 C 7 C H 2 R 9 T C F H W Q N A M P 8 W D 0 Q W D C X 7 4 3 S N O F W เพื่อวางแผนการชมล่วงหน้า และนี่คือส่วนที่น่าสนใจยิ่งขึ้น บางคนอาจโต้แย้งว่าการแข่งขันแบบนานาชาติ เช่นนี้ทำให้ทีมไทยได้เรียนรู้จากคู่แข่งระดับโลก แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าการจัดการทัวร์นาเมนต์ในยุโรปอาจไม่เป็นธรรมกับนักกีฬาเอเชียที่ต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มเติม แต่จริงๆ แล้วมันช่วยส่งเสริมการเติบโตของกีฬาแบดมินตันทั่วโลก ดังนั้นคิดว่าอย่างไรบ้างล่ะ คุณเห็นด้วยกับความสำคัญของทัวร์นาเมนต์เหล่านี้หรือเปล่า หรือคิดว่าทีมไทยมีโอกาสชนะในศึกนี้มากแค่ไหน แบ่งปันความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราเลยว่า คุณจะเชียร์ทีมไหน ข้อมูลอ้างอิงและภาพจาก BWF สหพันธ์แบดมินตันโลก สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย และแบดมินตันโฟโต